ความฝันที่คุณมี อนาคตที่คุณอยากจะใช้ หน้าตาเป็นแบบไหนครับ ผมมั่นใจว่าภาพเหล่านั้นของทุกคนจะต้องเป็นภาพที่ดีกว่าในปัจจุบันแน่นอน แต่ข่าวร้ายคือจะมีสักกี่คนครับ ที่สุดท้ายแล้วเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาจะสามารถไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเอาไว้ได้ มันไม่ได้สำคัญเลยครับ ว่าความฝันสิ่งที่คุณต้องการจะทำให้มันสำเร็จ จะมีรูปร่าง มีหน้าตาเป็นแบบไหน มันจะยากจะง่ายต่อการไขว่คว้ามามากแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือวันนี้คุณกล้าที่จะออกไปไล่ล่ามาแล้วหรือยัง หรือวันนี้คุณได้แค่เอาแต่กลัว กลัวต่อสิ่งต่างๆ กลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับตัวคุณ กลัวว่าถ้าออกมาทำสิ่งที่อยากทำแล้ว จะอดอยากปากแห้ง กลัวว่าตัวเองจะต้องล้มเหลว คำถามที่ผมอยากจะถามกลับไป คือแล้วมันเกิดขึ้นหรือยังครับ คนที่กำหนดโชคชะตาในชีวิตของคุณ คือความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ กลัวสิ่งที่คนอื่นพูด หรือคือการลงมือทำ ทั้งๆที่คุณก็กลัวกันแน่ แน่นอนครับว่าสิ่งที่ผมได้พูดมา มันคงจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแน่ๆ แต่หากวันนี้สิ่งที่คุณต้องการคือการอยู่ตรงที่เดิม ทำแต่สิ่งเดิมๆ เหมือนช่วงชีวิตที่ผ่านมา คลิปนี้ก็อาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ครับ แต่หากคุณอยากที่จะก้าวผ่านความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ เพื่อให้ได้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าของชีวิต คลิปนี้จะช่วยคุณได้แน่นอนครับ และเราจะมาค้นหาคำตอบนั้นไปพร้อมๆกัน ผ่านเรื่องราวจากบทความที่มีชื่อว่า The Art of Not Fearing สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังบรรณธร คุณจะฝันใหญ่แค่ไหนครับ หากรู้ว่าในชีวิตนี้คุณจะไม่ล้มเหลว นี่เป็นประโยคที่ย้ำเตือนผมในทุกครั้งเมื่อนึกถึงมันครับ และมันจะย้ำเตือนไปตลอดว่าเหตุผลที่เราไม่ทำบางสิ่ง เป็นเพราะว่าเราทำมันไม่ได้ หรือเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าจะทำมันไม่ได้กันแน่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยกับตัวพวกเราทุกคนครับ แต่น่าเสียดายที่มีแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ก้าวผ่านความกลัวเหล่านี้ไปได้ ผมเชื่อว่าหลายคนมีความฝันที่ตัวเองอยากทำให้สำเร็จกันทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกมาทำธุรกิจของตัวเอง บางคนอาจจะอยากมีรูปร่างที่ดีขึ้น หรือแม้แต่บางคนที่อยากจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้มันล้วนเป็นสิ่งที่ท้าทายและไม่ง่ายทั้งสิ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ขึ้นมามีบทบาทเหนือความท้าทายและความไม่ง่ายเหล่านั้น คือความกลัวครับ กลัวว่าถ้าออกมาทำธุรกิจแล้วจะมีเงินพอไหม กลัวว่าถ้าออกกำลังกายแล้วมันจะเหนื่อยไหม จะเสียเวลา จะปวดเนื้อปวดตัวไหม สุดท้ายแล้วก็จบลงด้วยการอยู่ตรงที่เดิมของชีวิตครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนด้วยกันบ่นทุกครั้งว่าอยากเริ่มเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้น อยากจะร่ำรวยมากขึ้น อยากจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น แต่ผ่านไปกี่ปีเมื่อผมถามว่าได้เริ่มต้นอะไรแล้วบ้างหรือยัง ได้ลองเรียนจาก YouTube ได้ลองหาไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจบ้างไหม คำตอบที่ได้กลับมาทุกครั้ง คือคำว่าอยากเรียน แต่ฟังไม่รู้เรื่อง อยากเริ่มทำธุรกิจ แต่จะไม่มีเวลาพักผ่อน ก็เลยขออยู่แบบเดิมดีกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณก้าวไปไหนได้เช่นกัน โซ่ที่ตรวนคุณเอาไว้มาตลอด ไม่ว่าจะปีนี้ ปีที่แล้ว หรือจะอีก10ปีข้างหน้า ก็ยังคงเป็นโซ่เส้นเดิมที่ตรวนคุณเอาไว้มาเสมอ คำถามคือเมื่อเราเริ่มรับรู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่พัฒนาการเราไว้ไม่ได้ช่วยชีวิตเราดีขึ้น แล้วจะมีสิ่งใดบ้างที่จะตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้ให้ออกไปจากชีวิตได้ สร้างความสบายใจให้กับการทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และสร้างมิตรภาพกับความกลัวและความล้มเหลวที่เกิดขึ้นได้ 4 วิธีนี้จะช่วยพวกเราได้ครับ ข้อที่ 1 Nothing is permanent ไม่มีอะไรถาวรเสมอไป ทุกสิ่งในชีวิต ความสำเร็จ ทรัพย์สิน ชื่อเสียง ทุกอย่างล้วนไม่แน่นอนครับ วันนี้เราอาจจะมีทุกอย่างที่เราต้องการได้ แต่ในอีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า คำถามของผมที่จะถามคือ สิ่งเหล่านี้คุณแน่ใจไหมครับ ว่ามันจะอยู่กับพวกเราตลอดไปหรือเปล่า เพราะมันไม่ได้มีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันว่ามันจะอยู่กับพวกเราไปตลอด การมีความคิดที่พร้อมรับมือกับความกลัว จะเป็นเรื่องที่ดีต่อสิ่งที่ไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ อะไรที่มันผ่านเข้ามาแล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกผิดหวัง เราก็แค่ปล่อยให้มันผ่านไปครับ ให้มันเป็นบันไดทำให้เราก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่ายึดติดกับอดีต และจงอย่าวิ่งไล่ล่าอนาคตมากจนเกินไป เพราะการเอาแต่กังวลกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอน และยังมาไม่ถึง มันคือการเลี่ยงที่จะโอบกอดตัวเราเองในปัจจุบันครับ จงโฟกัสไปกับเวลาในตอนนี้ ทุกช่วงเวลานี้ และคำถามที่ควรจะถามตัวเองเสมอ คือคำถามที่ว่า สิ่งที่ฉันทำในวันนี้ทำให้ฉันมีความสุขหรือไม่ เพราะหากว่าไม่ จงเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ต่างไปจากเดิม โดยอย่าได้ลังเลครับ ข้อที่ 2 Nothing is perfect ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ การที่เราจะเติบโตย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่จะต้องเจอกับอุปสรรค ปัญหาที่พัดผ่านเข้ามา เพราะฉะนั้นการบอกกับตัวเองว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะเป็นไปได้ดั่งใจเราเองทุกอย่าง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สิ่งต่างๆนั้นล้วนเกิดจากความไม่แน่นอนทั้งสิ้น และความกลัวก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เช่นกัน คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ พวกเขาก็มีความกลัวเหมือนกับพวกเราครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่าง คือพวกเขากล้าที่จะลงมือทำ ไม่หยุดที่จะทำมันต่อไป เพราะพวกเขารู้ว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครสักคนที่ตั้งใจครับ จงอย่ากลัวหากเจอกับปัญหา แต่จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันต่อไป เมื่อเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้น นั่นคือของขวัญที่เผยให้เห็นถึงจุดอ่อนที่เราต้องแก้ไข เพื่อที่จะทำให้เราเป็นคนที่เก่งมากขึ้น เมื่อคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆ เจอกับอุปสรรคบ่อยขึ้นเรื่อยๆ วงกลมของความกลัวในใจจะค่อยๆเลือนหายไปครับ จนในที่สุดมันจะแทบมองไม่เห็น เราเดินทางมาถึงข้อที่ 3 กันแล้วครับ Cross question your mind ข้ามคำถามร้ายๆในความคิดของคุณ จิตใจของคนเรามีแนวโน้มที่จะคิดถึงเรื่องร้ายๆเสมอครับ คำถามที่เรามักจะถามตัวเอง คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำมันแล้วล้มเหลว ถ้าเราทำมันแล้วไม่เห็นผล ถ้าเราทำมันแล้ว คนอื่นจะคิดยังไงกับตัวเรา สุดท้ายแล้วคำถามเหล่านี้มาจากข้อเท็จจริง หรือมาจากความกลัวที่เกิดขึ้นในใจคุณครับ จงอย่าอ้างที่จะไม่ทำงานหนัก หรือไม่ทำตามความฝัน เพียงแค่สิ่งสมมุติที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ผมยอมรับครับว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่คำถามเหล่านี้จะไม่ผุดขึ้นมา แต่เมื่อมันปรากฏขึ้นในจิตใจ สิ่งที่เราควรถามตัวเองกลับไป คือฉันจะทำอย่างไรให้ก้าวผ่านสมมติฐานเหล่านั้น แล้วไปทดลองจริง เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้าง ผมกล้าพนันเลยครับ ว่าหากคุณไม่ยอมแพ้ กัดไม่ปล่อย สิ่งที่มหัศจรรย์ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นมาครับ เราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับ ข้อที่ 4 What worst could happen สิ่งที่แย่ที่สุดหากเกิดความล้มเหลวขึ้นมา คืออะไร ความกลัวเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนครับ ทุกเพศ ทุกวัย เพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์ เราไม่ชอบในการได้อยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือรู้สึกไม่สบายใจ แต่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ เมื่อคุณก้าวขาออกมาจากคอมฟอร์ทโซน มันคือพื้นที่ที่คุณไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ก้าวขาผ่านเข้ามาก่อน และคุณเดาไม่ได้ด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไร คุณอาจจะล้ม อาจจะเจอกับพายุ อาจจะเจอกับคลื่นลมแรง แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรากลับมาลุกขึ้นยืนได้ทุกครั้ง เมื่อเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน คือขอแค่จงยึดมั่นครับ ในอุดมการณ์ของตัวเอง และให้นึกไว้เสมอว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ และฉันเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการเดินทางในครั้งนี้ และไม่มีอะไรสามารถหยุดฉันจากเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ขึ้นมาได้ เราสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด จงยึดมั่นและมีกรอบทางความคิดในการขจัดความกลัวต่างๆออกไป สรุปแล้วผมคิดว่าแม้เราจะเป็นคนที่เก่งมากขึ้น มีทักษะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน ไม่ได้การันตีเลยครับ ว่าความกลัวจะหายไป เพียงแต่เราสามารถควบคุมมัน และพร้อมเผชิญหน้ากับมันได้ดีมากขึ้น เมื่อเราตัดสินใจได้ดีขึ้น ผู้คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ทำเพราะกลัว แต่พวกเขาทำทั้งที่กลัว ทำทั้งที่รู้ว่าตัวเองจะต้องล้มเหลว เพราะหากวันนี้คุณไม่ลงมือทำอะไรเลย โอกาสสำเร็จคือ 0% นะครับ แต่หากคุณลงมือทำแม้ว่าความน่าจะเป็นที่จะสำเร็จคือ 50-50 แต่ถ้าคุณล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง 50% แห่งชัยชนะ จะต้องตกมาอยู่ในมือคุณในที่สุดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาใน episode นี้ คุณผู้ฟังได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณบทความดีๆจาก Medium และคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ